ตอบคำถามที่คุณศิโรตม์ถามว่า
ครับ
ถ้ารู้กันขนาดนี้ทำไมอ่ะพรรคเพื่อไทยถึงตัดสินใจในการที่จะ ออกแนวทางนี้นะครับ เหตุผลสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องคุณทักษิณ นะครับนี่เป็นการตัดสินใจของคุณทักษิณ คนที่มีอิทธิพลสูงสุดในพรรคเพื่อไทย เรื่องว่า พรรคเพื่อไทยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำ ดำดิ่งระดับไหนนะครับที่ว่าถึงขนาดไปแตะอยู่ไปเทียบกับพรรคประชาธิปัตย์ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ซึ่งประชาธิปัตย์ยังไม่ได้ตกต่ำที่สุดนะครับเดี๋ยวรอบหน้าต่ำกว่านี้อีกครับ นะครับดังนั้นเนี่ยผมอย่างนี้ก่อนนะผมประเมินก่อนว่าในหมู่ผู้ที่ยังเป็น voter เมื่อปี66ที่ผ่านมาเนี่ย ผมมั่นใจว่าอย่างต่ำ 30-50% เนี่ย จะยุติการสนับสนุน พรรคเพื่อไทยซึ่งตอนนี้เสียงตอนนี้เราก็จะเห็นเลยว่าถ้าเราเช็คชื่อกันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเสียงเนี่ยหายไปประมาณ 30-50% แล้วถ้าบริหารต่อไปเนี่ยแล้วถ้ามันไม่ได้ดีแบบที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ประกาศไว้เนี่ย นะครับ คนก็อาจจะไหลต่อนะครับทีนี้ สมมุติว่าถ้าหายไป 50% นะครับดูจาก scenario นี้นะครับ จาก10ล้านก็จะเหลือ5ล้านสสเขตเนี่ยวิกฤตนะครับเพราะว่าสสเขตเนี่ยสมมุติว่าเขาชนะกันที่ 30,000 นะครับแล้วปรากฏว่า เสียงหายไปครึ่งหนึ่งเหลือ 15,000 หรือ 15,000 คุณจะชนะเขตได้ยังไงครับ ถ้าคุณหายไปครึ่งหนึ่งทุกเขตอ่ะโดยเฉลี่ยนะครับสมมุติโดยเฉลี่ยหายไปทุกเขตหายไปครึ่งหนึ่ง คุณแทบจะไม่เหลือสสเขตเลยครับ ประการที่2เนี่ย การที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยสูญเสียคะแนนเสียงอ่ะจากปี62เนี่ยจริงๆอ่ะต้องไล่ตั้งแต่ปี54มา62แล้วก็มา66การเกิดอนาคตใหม่และการเกิดก้าวไกลนั้นเนี่ยหากตัวเลขนี้เปรียบเทียบกันแล้วมันมีการไหลอยู่จริง แล้วนั่นเป็นการไหลในลักษณะที่เรียกว่ามันมีตัวเลือก นะครับการไหลเนี่ยเกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มันจะเป็นตัวเลือกที่คนรู้สึกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่นะ ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยตบัดสัตว์ นะครับแล้วอาจจะเลยไปถึงเรื่องการทรยศ นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเอาตบัดสัตว์ก่อน นะครับดังนั้นเนี่ยไอทางการเมืองการตบัดสัตว์เนี่ยมันสำคัญมากเลย นะครับความเนื้อไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยไม่มีแล้วดังนั้นโอกาสที่คนจะไหลเนี่ย เยอะมาก นะครับซึ่งเรื่องนี้ ผมมั่นใจมากว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาทำงานพรรคการเมืองเนาะเขาทำงานกับมวลชนเขารู้ว่า ผู้คนมวลชนคนรอบข้างเขาคิดอ่านกันยังไงมีงานวิจัยเป็นเรื่องเป็นราวและเขาคำนวณหมดแล้ว ตอบคำถามที่คุณศิโรตม์ถามว่า ถ้ารู้กันขนาดนี้ทำไมอ่ะพรรคเพื่อไทยถึงตัดสินใจในการที่จะ ออกแนวทางนี้นะครับ เหตุผลสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องคุณทักษิณ นะครับนี่เป็นการตัดสินใจของคุณทักษิณ คนที่มีอิทธิพลสูงสุดในพรรคเพื่อไทย และการตัดสินใจครั้งนี้
อืม
อยู่บนพื้นฐาน3ประการ
อืม
ประการที่1คุณทักษิณเนี่ย ต่อสู้อยู่ในขบวนการวิกฤตการเมืองรอบนี้ตั้งแต่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
20 ปีแล้วครับ20 ปีแล้ว
อืม อืม
ประการที่2คุณทักษิณอายุ72แล้ว นะครับ อายุมากแล้ว ประการที่3โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่มีแล้วเพราะว่ามันมีก้าวไกลโอกาสยากมากเลยแล้วก็มีโอกาสถดถอยสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคก้าวไกลนะครับจัดตั้งรัฐบาลหรืออะไรต่อสู้เป็นฝ่ายค้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม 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 อืม
ครั้งการเลือกตั้งข้างหน้าพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดคือเป็นอันดับหนึ่งอีก
ครับ
นะครับ เรื่องสุดท้าย คุณทักษิณเนี่ย
อืม
เป็นคนที่เชื้อเชิญ ร้องขอให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เข้าสู่สนามทางการเมือง เป็นตัวแทนของครอบครัว
อืม
ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เตรียมตัวหรือมีความสนใจทางการเมืองมาก่อน
ครับ
และคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เผชิญเหตุ นะครับเกิดการชุมนุมเกิดการรัฐประหารและสุดท้ายต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ
อืม อืม อืม
พี่ชายเนี่ยที่เคยแบกรับความรู้สึกของการต่อสู้ทางการเมือง
อืม
ความตึงเครียดและต้องแบกรับสถานะของผู้ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศนั้นเนี่ย
อืม
ย่อมเข้าใจความรู้สึกของน้องสาว
อื
ถ้าเป็นลำพังเรื่องของตัวเองอ่ะเรื่องนี้ไม่แน่นะครับว่าคุณทักษิณเนี่ย
ม อืม
อาจจะไม่ตัดสินใจแบบนี้ นะครับแต่พอมีเรื่องน้องสาวอยู่อ่ะผมคิดว่าแกคิดว่าตัวเองต้องรับผิดชอบ
อืมอืม
นะครับ
อ๋อ
ต่อชีวิตของน้องสาวผมคิดว่าประเด็นสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักที่สุดที่ทำให้คุณทักษิณเนี่ยต้องทำในห้วงเวลานี้
อืมอืม อืม ครับ
นะครับ นี่พูดแบบทำความเข้าใจว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงทำแบบนั้นนะ
อืม อืม
ส่วนว่า จะเห็นด้วยหรือไม่ก็เป็นเรื่องหนึ่งเราไม่สามารถเอาเรื่องส่วนตัว
อืม
จริงๆก็ไม่ถึงขนาดเรื่องส่วนตัวสักทีเดียวนะพูดตรงๆนะคือคดีของคุณทักษิณเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณและครอบครัวหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นมาจากเรื่องเหตุผลทางการเมือง เรื่องนี้มันเลยมีความ
อืม
เป็นเรื่องน่าเสียดายมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ